ก็ในสุดท้ายผลสุดท้ายเราก็มา ถึงแล้วนะคะ นี่เห็นไหม เพื่อนๆบอกว่ามาถ่ายให้ดูบ้าง อยากดู
Mas não coloca lá no banco de trás, ele não vai
snow เนาะอยากดู snow ตุ๊กก็มา
Ele não tem
จัดการมาถ่ายแล้วนะคะ มาถ่ายให้ดูเนาะ
Ele não tem.
แต่ตุ๊กก็ดูบ่อยแล้ว ดูบ่อยแล้ว แต่ก็พาเพื่อนๆมา ออกมานอกบ้านสักหน่อยเนาะ ก็หนาวพอสมควร หนาวพอสมควร เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
Aquela parte do norte
ก็จะประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เขาแข็งแล้วนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือมาด้วย
Uma parte no norte na Tailândia
เอาไหม
mas era muito longe. Era 3 horas de viagem.
เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย เย้
Não. Aí, quietinho.
อู้ เห็นไหม ก็ มาเต็มที่นะคะนี่
Eu vi tá quase
Paulo, você quer tirar foto comigo um pouco? Go. Yeah! Você gosta de neves?
Muito.
Fala bem. Muito?
Muito.
Muito bem.
Não tá aqui não, já tá no
Bárbara. พาลูกๆมาพาลูกๆมา ไอ้ดูเพื่อนๆดู นี่เห็นไหม วู้ เห็นไหมเฮ้ย เดี๋ยวอีกสักหน่อยหนูก็จะเปียก Bárbara, anda cá aqui, amor.
Tá cheio de frio. Mãe, dá para aqui isto, faz favor.
Essa aqui é qual? Qual que é o nome dessa aqui? Essa serra é qual?
ลูกๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
หนาวหนาวหนาว เอากี่นาทีดี บุบบุบบุบ มา เห็น
Uhum.
อ่ะ มา ทำไม่ได้เอาถุงมือมา เพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวตุ้ยให้ดู อันนี้มันมืดไป มืดไป นี่ค่ะ ไม่ได้เอาถุงมือมาแต่ก็สู้ มาทำนี่นะ โอ้ยมันหนาวมาก เห็นไหมคะ ได้เท่าไหร่ละ มาได้จ้าที่โปรตุเกส กำลังจะหนาว ตัวสั่น ดูข้างหลังตุ๊ก หนาวมาก นะคะ จะถ่าย กลับด้านให้ดู สวย เหนื่อย โอเค ตุ๊กได้เท่าไหร่แล้วเนาะ เดี๋ยว มองไม่เห็น มองไม่เห็นได้กี่นาที 4 นาที เย้ โอเค